คลิปนี้จะมาทำขากางเกงให้เป็นขากระบอกเล็กนะคะ ขากระบอกเล็กตัวนี้ เราก็จะใช้ประมาณ7นิ้ว7นิ้ว อันนี้ได้7นิ้ว3กระเบียดนะคะเราก็จะทำให้ได้7นิ้วเนาะทำ7นิ้วนี่เราจะต้องเข้าทั้งสองข้างนะคะก็คือเข้าจากตะเข็บใต้ขาด้วย วิธีทำเราก็ขีด เข้ามาเลยค่ะตรงๆขีดตรงๆก่อนขีดตรงๆไปประมาณแนวเข่า ขีดตรงๆไปประมาณแนวเข่าของลูกค้านะคะแนวเข่าของลูกค้าก็ประมาณแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งจาก ความยาวของปลายขาถึงใต้เป้านะคะแบ่งครึ่งกันก็แบบขีดไว้เลยอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยนะยกขึ้นอย่างนี้นะคะเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งไว้ ตีตรงขึ้นไปก่อนนะแล้วก็หยุดนะคะ อันนี้เป็นขากระบอกเล็ก พอตีตรงเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะตรงนี้เราจะต้อง แต่งให้ลูกค้านิดนึงแต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้นขาพอดีแล้วเราก็จะไม่แต่ง ต้องถามลูกค้าด้วย แต่ส่วนมากต้นขาน่ะมันจะพอดี แต่เขาต้องการเก็บปลายขาอย่างเดียวแต่เราก็ต้องเลาะตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อที่วิธีการทำของเรามันจะได้สะดวกขึ้น พอเราเลาะออกมาเสร็จแล้วนะคะตรงใต้ขาเราจะโค้งนิดนึง เป้าตรงเดิมนะคะเป้าตรงเดิมเราก็จะติ๊กลงมาคือตรงนี้ใหญ่เท่าไหร่ถ้าตรงนี้ใหญ่ครึ่งนิ้วเราก็ติ๊กออกมาจากเส้นเดิมนะคะครึ่งนิ้ว ขาในเราจะเก็บจากใต้กระเป๋านะคะใต้กระเป๋าช้อนๆลงมานิดนึง ให้มาเชื่อมกันตรงนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือกระบอกนะคะแต่ถ้าเป็นเดฟเราจะต้องตีสอบปลายขาอันนั้นเรียกว่าเดฟ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บนะคะ เวลาเราเย็บนะคะเราไม่ควรที่จะย้ำนะคะตรงรอยต่อเราจะเย็บยาวขึ้นไปสูงๆนะคะเชื่อมกันสูงๆ ถ้าหากว่าเราย้ำเนี่ยมันจะทำให้ตรง รอยย้ำเนี่ยมันแข็ง เวลาเรารีดแบะหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยออกนะมันไม่กระจายออกให้ตะเข็บเนียน ตะเข็บใต้ขานะคะเราก็จะเย็บจาก เส้นเดิมนะคะเส้นเดิมของตะเข็บใต้เป้านะแล้วก็ค่อยๆช้อนมานะคะ เป้าเราไม่ได้เก็บเข้าเราก็ต้องเย็บเส้นเดิม ตะเข็บใต้เป้าเย็บ2 ครั้งนะคะ ครั้งที่2เย็บลงมาประมาณ5 นิ้ว 5 ถึง 6 นิ้วนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไปโพ้งนะคะเอาไปรีดนะคะเอาไปรีดแล้วเราก็เช็คดูความใหญ่สองข้างนะคะว่าเท่ากันไหมนะคะเนี่ย เอามาวางแบบนี้นะกางตะเข็บออกนะคะจับตะเข็บให้ตรงกันแบบนี้นะคะ7 นิ้วนะคะปลายขาก็จะได้7 นิ้ว อันนี้ก็คือการทำขากระบอกเล็กนะคะขากระบอกเล็ก เวลาที่เราจะรีดนะคะเวลาที่เราจะรีดจัด สันตะเข็บให้ลูกค้าแบบนี้เราจะต้องเอาตะเข็บเนี่ยนะตะเข็บตรงนี้นะคะกับตะเข็บใต้ขาเนี่ยนะจับให้ตรงกันนะคะจับให้ตรงกัน พอวางลงแล้วเราก็รีดนะคะรีด นี่จะเป็นทรงลักษณะขาตรงนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขาตรง เนี่ย ปลายขาก็โค้งสอยนะคะถ้าผ้ามันหนาก็โค้งสอยให้เรียบร้อยแค่นี้นะคะเราก็จะได้ ขากระบอกตรงนะคะปลายขา7 นิ้วนะคะถ้าเราจะเอา6 นิ้วเราก็เข้าไปอีกแต่ว่า6 นิ้วมันจะเล็กเกินไปมันอาจจะคับน่องของลูกค้าได้นะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะถ้าหากว่าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพจให้พี่นาด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ